สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่คู่แข่งมอเตอริ่งนะครับ สัปดาห์นี้นะครับ ก็มากับกับงานมหกรรมยานยนต์ครับ ที่ Impact Challenger เมืองทองธานีนะครับ กับ Motor Expo ครั้งที่ สี่สิบสอง นะครับ และเราต้องมาแวะครับที่บูธของ Isuzu ครับ ด้านหลังผมนี่ Top Secret มากทีเดียว Top Secret ยังไงครับ แล้วก็ The One Only นะครับ มากันเต็มที่สำหรับ Line Up ของทาง Isuzu นะครับ รวมถึง Mu X The Next Peak ด้วย มีรายละเอียดบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามกับผู้บริหารกันครับ
ครับสำหรับตัวแรกที่เราจะนำเสนอครับคือตัว Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ นะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็เพิ่งเปิดตัวไปนะครับก็มีการเปลี่ยนโฉมนะครับก็จะเป็นตัวไฟหน้านะครับที่มีเส้นลายต่างๆนะครับรวมทั้งตัวกระจังหน้าต่างๆนะครับที่เรามีการเปลี่ยนแปลงให้มีการดุดันมากขึ้นนะครับมีความเรียกว่ามีความ tough มากขึ้นนะครับด้านหน้าเปลี่ยนแล้วนะครับด้านข้างเราก็เปลี่ยนด้วยกันนะครับมันจะเป็นตัวแม็กต่างๆนะครับมีการเป็นแม็กลายใหม่นะครับเป็นสีดำนะครับรวมทั้งบันไดข้างนะครับก็จะเป็นวัสดุ วัสดุเบานะครับแต่ว่ามีความแข็งแรงเช่นเดียวกันนะครับนอกจากแม็กแล้วนะครับด้านท้ายนะฮะเราก็จะมีการเปลี่ยนเป็นไฟท้ายนะครับให้มีเขาเรียกว่าเป็น clear lens นะครับเป็นสีใสนะครับทำให้ดูเขาเรียกว่าดูดูหรูหรามากยิ่งขึ้นเช่นเดียวกันนะครับนอกจากนี้นะครับนอกจากตัว appearance ด้านนอกแล้วด้านในนะครับเราก็จะมีการเปลี่ยนโทนสีของตัวห้องโดยสารนะครับให้มีความเขาเรียกมีความ ดุดันมากขึ้นจากเดิมนะครับจะเป็นสีออกโทนน้ำตาลน้ำตาลนะครับห้องโดยสารเราเนี่ยจะเป็นโทนสีเทาเข้มแล้วครับนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเพิ่มความหรูหราโดยการแทรกสีน้ำตาลเข้ามาแซมเล็กๆนะครับ นะครับนี่คือตัว appearance ทั้งภายในและภายนอกของตัว V-Cross ของเรานะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับตัวนี้นะครับสิ่งที่อยากจะบอกว่าเพิ่มฟังก์ชันสำคัญเลยคือตัว พวงมาลัยไฟฟ้าครับ นะครับซึ่งตรงนี้นะครับแน่นอนว่าเมื่อเราเพิ่มพวงมาลัยไฟฟ้านะครับความสะดวกสบายก็เพิ่มมากขึ้นนะครับและที่สองคือความปลอดภัยก็เพิ่มขึ้นด้วยนะครับเพราะจะทำงานร่วมกับ เอ ดี เอ เอส นะครับแน่นอนว่าฟังก์ชันของ เอ ดี เอ เอส เราจะเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับว่าจะเป็นตัวเตือนเอ่อตัวดึงกลับนะครับเมื่อออกนอกเลนนะครับหรือว่าการเตือนต่างๆของพวงมาลัยต่างๆเนี่ยก็ช่วยได้เยอะเลยนะครับนอกจากพวงมาลัยไฟฟ้าแล้วนะครับจุดหนึ่งที่เราอยากจะโปรโมทก็คือตัวกล้องสามร้อยหกสิบองศา นะครับซึ่งตัวนี้นะครับเราเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับแน่นอนว่าสามร้อยหกสิบองศานะครับมันมี จุดดีของเราคือนอกจากตัวกล้องรอบคันแล้วนะครับยังมีตัวเขาเรียกว่าภาพที่สามารถที่จะแซงใต้ท้องรถด้วย นะครับซึ่งตัวนี้นะช่วยได้ในเฉพาะโดยเฉพาะการลุยต่างๆนะครับท่านสามารถที่จะมองก้อนหินก้อนใหญ่ๆท่อนไม้ก้อนใหญ่ๆหรือว่าร่องต่างๆนะครับที่สามารถที่จะทำให้ล้อเนี่ยตกลงไปได้นะครับเพราะฉะนั้นตัวกล้องสามร้อยหกสิบองศาของเราเนี่ยสามารถที่จะ สร้างความสะดวกสบายในการขับขี่ได้อย่างดีมากขึ้นสีใหม่ครับ นะครับสีเทาใหม่นะฮะตรงนี้แหละครับนะครับสีออกจะเป็นสีเทาเขียวๆนะครับซึ่งแน่นอนว่ามีหลายเฉดเมื่อทบแสงที่แตกต่างกันไปนะครับเพิ่มความสวยงามมากขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นนะครับถ้าได้สนใจตัว V-Cross เรานะครับตรงนี้นะครับมาดูกันได้ครับที่บูธอีซูซุครับ ครับมาเข้าสู่อีกคันหนึ่งครับเป็นรถอเนกประสงค์เราคือ Isuzu Mu X นะครับซึ่งแน่นอนว่าตัวนี้นะครับเรามีการเรียกว่าเปิดตัวมาใหม่สำหรับเอ่อ Mu X เรานะครับโดยการมีการเรียกว่าจูนช่วงล่างแล้วกันนะครับเรามีการใช้โช้คที่มีการพัฒนาใหม่นะครับเขาเรียกว่ารุ่น Stiff Flex นะครับแน่นอนว่าตัวโช้คอัพตัวนี้นะครับเราสามารถที่จะเรามีการลงกับทุกเกรดของรถเราตัว Mu X เลยนะครับแต่สำคัญคือตัวรุ่น Active ครับนะฮะเรามีการเพิ่มตัว กล้องหน้ารถนะครับซึ่งแน่นอนว่าตัวนี้เพิ่มความปลอดภัยให้กับรถของเราได้อย่างมากมายเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเราบอกได้ว่า Mu X แล้วครับเรามีกล้องหน้ารถเนี่ยทุกเกรดแล้วนะทุกระดับแล้วรวมทั้งตัวช่วงล่างที่เป็นโช้คอัพ Stiff Flex นะครับเราก็เป็นทุกตัวเหมือนกันแต่อย่างไรก็ตามด้านหลังผมเนี่ยครับเป็นรถ Active นะครับที่เรามีการตกแต่งเพิ่มเติมก็เรียกว่าตกแต่งเป็นตัวอย่างให้กับลูกค้าแล้วกันนะครับท่านใดอยากจะเอารถตัว Mu X เราไปตกแต่งให้ดูแบบ racing มากขึ้นดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับก็สามารถดูได้นะครับตรงนี้นะครับมีการตกแต่งโดยสำนัก เอ เค ซี ครับก็คือมีการตกแต่งเพิ่มเติมตัวสเกิร์ตหน้านะครับสเกิร์ตข้างแล้วก็ด้านท้ายนะครับแล้วก็จะมีการตกแต่งเพิ่มเติมขึ้นมาด้วยรวมทั้งชุดโหลดของเป็น Profender นะครับแล้วก็แม็กเป็นของ Lenso นะครับแล้วก็ตัว เบรกครับแล้วก็ทำเป็นดิสเบรกหก pot นะครับหน้าหลังเลยนะครับก็จริงๆแล้วก็จะบอกว่าคือตัว Mu X เราสามารถที่จะตกแต่งหลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สไตล์เรื่องการออฟโรดนะครับเรื่องการ tough แต่ในแบบของผมก็คือแบบ racing นะครับท่านใดมาที่บูธครับมาชมกันได้ครับ Isuzu Mu X ของเราครับ ข้างล่างผมครับเนี่ยไฮไลท์นะครับเห็นไหมฮะข้างหลังเนี่ยใคร <laughs> นะครับนี่ก็คือตัว D-Max เรานะครับซึ่ง collab กับตัว Top Secret ของคุณเบียร์ใบหยกนั่นเองนะครับแน่นอนว่าตัวนี้นะครับเราก็มีการตกแต่งนะครับ เขาเรียกว่าเป็น เอ ดี เอ็ม ของทางญี่ปุ่นเลยนะ เอ จี เอ็ม นะครับซึ่งตรงนี้นะต้องบอกว่ามีการตกแต่งทั้งตัว Appearance แล้วก็ตัว Performance ด้วยนะครับ Appearance ครับก็คือตัว แน่นอนว่าด้านหน้าของรถนะครับก็คือตัวฝากระโปรงนะครับเป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ ฝากระบะท้ายคาร์บอนไฟเบอร์นะฮะสเกิร์ตหน้านะครับรวมทั้งตัวฝาครอบกระจกมองข้างนะครับด้านในนะครับก็จะมีชุดแต่งของตัวคาร์บอนไฟเบอร์เช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นคอนโซลกลางคอนโซลเกียร์แล้วก็ตัวสวิตช์ ประตูนะครับที่แผงข้างประตูนะครับแต่แล้วก็ตามคันนี้มีการตกแต่งพิเศษโดยใช้ระบบ ระบบ performance ต่างๆนะครับก็จะเป็นตัวเครื่องยนต์ครับเรามีการจูนโดย อี ซี ยู Shop นะครับจูนไปเกือบเกือบสามร้อยแรงนะครับแต่ว่าไร้ควันนะครับแรงขึ้นแต่ไร้ควันนะครับนั่นช่วงล่างเป็นของ Profender นะครับนะฮะ จะเป็นการโหลดด้วยนะครับรวมทั้งไอตัว Max นะครับจะเป็นของ Ray รุ่น ที อี สามสิบเจ็ด นะครับแล้วก็ตัวเบรกนะครับก็จะเป็นของ เอ พี Racing นะครับซึ่งแน่นอนว่าตัวนี้นี่ก็เป็นดิสเบรกสี่ล้อทั้งทั้งหมดเลยนะครับแน่นอนว่าเนื่องจากว่าเครื่องยนต์สูงขึ้นนะครับเราก็ต้องมีการระบบเขาเรียกว่าระบบส่งต่อก็คือเรามีการจูนคลัตช์ด้วย นะครับเป็นคลัตช์สองชั้นนะครับแน่นอนว่าตัวนี้นะครับเป็นรถที่เรา collab กับ Top Secret นะครับเพราะฉะนั้นนะถ้าใดที่มางาน Motor Expo ครับอย่าลืมครับแวะมาที่บูธ Isuzu เราครับ Top Secret รอท่านอยู่ครับ